สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้วันหยุดสุดหรรษาสุดอ่วนอวยอีกแล้ว เป็นย่างรอให้รอหน้าคือเก่า รอหน้าเฮาสิไปพูนพิกัดเราอยู่ตรงนู้น พิกัดเราอยู่ตรงไหนกล้องเราอยู่ตรงไหนพิกัดเราอยู่ตรงต้นไม้นี้ เฮาสิอยู่ตรงนี้ จากเถียงนาที่เราอยู่ตรงนี้ป่าบักท่าน พิกัดเราจะเดินตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นบ่แม่นไปทางพุ่นเนี่ย ไปทางพีไปบ่ตายย่าง ไปทางพีแล้วก็ไปน้ำกันเทนี่กันเทกันเทกันเท ปูดพิกัดเราอยู่ต้นไม้ต้นนี้นะคะทุกคน มันแต่เท้ามืออยูนสิบ่พิกัดนี่ ต้นไม้ต้นนี้ เบิ้งสิย่างไป ใส่เวลาจากนาที สิไปเกี่ยวหญ้ากันแท้ฟังพุ่นใส่แบบมือเกี่ยวเอาพี่น้อง เกี่ยวเอานี่ ตะกร้างามแห้งเขา งามแห้งแห้ง มื้อนี้เนาะพี่น้องสิมาเว้าเรียงว่าอิหยังก่อพายุสิเขาตอนแรกว่าสิเขาตะหลายมือแล้วเปลี่ยนอีกแล้วกรมอุตุเตือนภัย เตือนไฟฝนฟ้าถล่มสิบ ทั่วประเทศห้าสิบ ห้าสิบจังหวัดนะพี่น้องวิกางามโหลดเด้เนี่ย กางามโหลดเด้เนี่ย สิเขาห้าสิบจังหวัดประเทศไทย
แม่แขนอีพ่อ
ห้ามว่านกาว่านปุ๋ยห้ามว่านปุ๋ยพี่น้อง
แม่แขนอีพ่อ
เอาขึ้นมาในโลก เอาขึ้นมาไว้กันแท้นะ
นะ ที่ไหน
พ่อบ่เอาขึ้นไปไว้พุ่น ของพ่อลูกของลุง ฝนสิตกแห้งพี่น้องคนว่า ให้ระวังฝนฟ้าพะนะระเบิงฟ้าแจ้งจางปางอยู่ ตัวอีกแล้วบ่ มีแต่ใหญ่ไปไม่เรื่อยๆพี่น้องเอ้ยตานายครับ ไปย่างลูกย่างมันเร็วกว่านั้น
ตาบอดตา
โตกาแล้วเดี๋ยวสิไปเกี่ยวกันแท้ฟังฝุ่นก่อน เกี่ยวฟังฝุ่นเรียบร้อยแล้ว ถางหญ้าเพราะว่าตอนนั้นเฮาข้าแต่เฮ็ดบักท่านเนาะเลยบ่ได้ไปถางหญ้าฟังนั้น ข้าแต่เฮ็ดบักท่านมันสิไปถางหก ยามนั้นย่างเลาะหน้าบ่ได้อยากย่างเบิ่งเลาะ ปีนี้เขาไข่แน่ ไข่แน่ของเฮานี่
จ้า
สำหรับคนอื่นอาจสิบ่รู้เนาะ
แม่จ้า แม่จ้า
อย่าเล่นย่างย่าง
เบิ่ง เบิ่งดอกอันนี้มันจะได้
มันไม่ดีมันคือการปลูกหญ้าอะนะ นี่คือหมากหญ้านี่ไปย่างลูกย่าง
ได้ในหนังก็คือเป่าได้
ดีสำหรับเฮาแต่คนอื่นเฮาก็บ่รู้ ย่างให้มันเร็วกว่านั้นลูกนั่นเฮ็ดเกิดปีนี้เฮาบ่ได้เก็บเฮ็ดแท้ซ้ำพักกันวานเขาไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะ
พ่อก็ไม่ได้ไป ก็อันฟ้าฝนฟ้าคะนองสามมื้อพะนะ ตอนแรกบ่าวท่งว่าสิหว่านเขาหว่านกาหว่านปุ๋ย ก็เลยว่าอย่าฟ้าวหว่านให้มันเว้นไปจักหน่อยก่อน เพราะว่าก็ถ้าเบิ่งก่อนทั้งเที่ยก็บ่แน่เฮาเบิ่งอากาศก่อนก็ได้ หัวแดดจ้าๆเฮาก็หว่านเลยหว่านปุ๊บปุ๋ยเอาไปกินปั๊บ ต้นไม้สามารถเอาไปกินไปใช้ได้เลย เพราะว่าถ้าเฮาหว่านแล้วฟ้าปิดฝนตก ปุ๋ยที่เฮาหว่านไปก็สิระเหยไปกับอากาศโดยที่ โดยที่เราไม่ได้ใช้นะคะ โดยที่ปุ๋ยบ่ได้เอาไปใส่มันสิระเหยไปน้ำฟ้าน้ำลมเนาะ ฝนว่านะผู้เฒ่าว่าพี่โบลัดไปตรงนี้เลยไหมเราไม่ต้องเดินไปตรงนู้น
ไปได้ไง
แต่หนูต้องห้ามเหยียบข้าวนะ
ไม่
เดินข้ามบ้าง
เราจะไปตรงนู้นเหรอ
แม่นไปโฮมนี่
บอไปยังไปตรงที่ละ
มองหันมันก็ไปบ่ได้คือเก่าเพราะว่าต้นไม้นี่ต้นไม้ใหญ่ๆนี่
เอาเราให้จังไดเราบ่
ต้นไม้หมองนี่แหละพี่น้องนี่
เรียนเหยียบเขา
ต้นไม้ตอนนี้แหละสิถางออกเบิ่งมันสิเป็นจังไดเมื่อเช้าแม่โบตากับเบาทุ่งมาถางออกอันนึงบักใหญ่อยู่นี่แหละสิพาไปเบิ่งไกลๆถางออกเป็นๆเขาเพิ่งสิได้เกิดงามๆแต่ก็บ้างนิดหน่อยแต่ไม่ใช่เหยียบย่ำอยู่ที่เดิมก้าว
บ่เหยียบเขาแน่นะ
ขออนุญาตยาง
แม่เหยียบเขา
มันยางไปฝุ่นหมองมันขามบ่ได้ก็ต้องยางลงให้หน้าอยู่คือเก่า
แม่เราไม่อยากเหยียบ
แต่เหยียบขามบ่เป็นหยังดอกคนบ่ว่าดอกเหยียบน้อยๆ เพื่อนหญ้าก็หลายเด้อพี่น้อง ประมาณนี้แหละยางอย่ายางมองน้ำ เฮาจำเป็นยางบนบ่ว่าดอกแม่ธรณีบ่ว่า จำเป็นยางยางได้อยู่ มาถางเขาออก อืมตกกาไว้เป็นจังไดเนาะว่าสิบ่ได้สาม พอเกิดฟองงามนี่หม่องนี้บ่ขึ้นอีกแล้ว ฝนก็บ่มา มาก็มาปล่อยๆมาบ่แห้งก็ไคก็อยู่พี่น้อง ไคก็บ่มา มาตัวตักกัน มาผิวๆถ้าแม่นบ่มานี่ทางนี้แย่เลยล่ะ ให้หน้าเขาเจ้าเขาเจ้า หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า มองได้ว่างก็ย่างมาเลยแม่บัว เป็นจังไดน้อนี่เนาะ ตกกาไว้เพื่อ ให้มันสมผลซาผลลือนี่แม่เขาพันดีก็ได้งามๆ อุโยอาญาได้ไหมเนาะเห็นว่าก็ได้ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็ห่างแน่อยู่คนท่านได้ขึ้นสูงเนาะ ยังไม่หนาตาเท่าไหร่ แต่สำหรับเฮาคือเฮาพอใจแล้ว ได้สำนี้ ได้สำนี้คือพอใจแล้วมาลงมา โอ้ยยางมาโลดจะไปยืนยืนแซ่แล้วมันเฮ็ดให้ต้นเขานี่น่ะยางวืบวืบมาเลยบ่เป็นหยัง ยางมาเลย ได้บ่กล้ายางพาป้าเขา มาเฮ็ดเวียกเขาบ่ได้มายางเล่นบ่เป็นหยังดอกยางได้เบิดนั่นล่ะ โอ้แนวจำเป็นคือกัน นี่ที่พักพิงเราที่เราชี้ให้ดูเมื่อกี้อันนี้สิเป็นหน้าป่าหน้าขางหน้า ขางหน้าเฮา ทางใหม่หน้านี่ถ้าฟังทางหน้าพุ่น อยู่ทางนู้น แต่นี่มื้อเช้า มื้อเช้ามาทางแล้วเบิ่งหม่องนี้ก็หม่องมันหกนะพี่น้อง หม่องหกกับหม่องแปนมันก็ต่างกันอยู่เด้เห็นว่า ก็เลยมาเฮ็ด เพราะว่าวังหัน หน้าวังหันปี ตอน สิเผาหน้าสิเฮ็ดหน้าเนี่ยสิเผาอัน คันแท้นี่พากันยาเฮ็ดอัน เฮ็ดอัน <coughs> ต้นบักท่านอยู่ก็เลยบ่ได้มานี่ ตีนกันแท้หกหกแม่บ่ตายมาเกี่ยว เกี่ยวมือบ่ได้ก็ใส่เครื่องเกี่ยว เกี่ยวออกแปลนอัดลาดพี่น้องมันเป็นตะเบิงก็กันนะ เขากำลังสิขึ้น ขึ้นบ่ทันได้คักแต่ว่าถ้าได้น้ำได้ปุ๋ยแล้วเพิ่นก็สิเต็มที่เลยเด้หมู่หนาหมู่ลุงเพิ่นว่านะ เพิ่นว่าถ้าเอา ฝนฟ้ามาใส่ปุ๋ยมันก็งามไปเอง นี่ หมองว่าท่านได้เกี่ยวก็สิเป็นจังซี่ ก็คือ หมองเฮาเกี่ยวแล้วมันก็แปลนเตินเป็นตางามกว่ากันนะพี่น้องนะ เขาก็สิได้ขึ้นตึ๊บไปน้ำกันแท้ งามบัวรัวไปน้ำกันนี่ โซนผุนมาแล้วหน่อยนึง เริ่มจากพี่เราจากต้นบักท่านพี่ ต้นบักท่านมาแต่ว่าเกี่ยวท่านนี่บ่เหลือหมองน้อยๆอยู่แม่บัวตามานั่งเกี่ยวมื้อเช้านี่ เกี่ยวเกี่ยวไปปกปกมันเริ่มแห้งก็มาเผา ทางนี้ท่านนี่เกี่ยว เด็กอยู่ตรงนี้ เด็กก็อยู่ฝั่งนี้ สิมาเกี่ยว ตั้งกล้องไว้น้ำมันนี่ละพี่น้องเอ้ยอยู่น้ำไห้น้ำหน้าบ่มีหม่องสวยหรูหรากะ บุญภาวาสนาทรงก็สิไปถ่ายหม่องหรูหม่องงามให้เพิ่นเบิ่งอยู่ล่ะนะพี่น้อง แม่น อย่าปากอย่าปาก ให้เล่นอยู่นี่กับน้องนี่ล่ะลูก บุญสาวาสนาทรงวาสนาทรง ก็สิได้พาไปอยู่หม่องดีๆงามๆก็ได้ หนุนคำคุ้นจุนเจือเบิ่งแง่งกันไปพี่น้อง วาต้าสวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้วันอะไร
วันนี้วันเสาร์
วันเสาร์วนวัว
เสาร์
เสาร์สุดวนวัว ก็เอาคลิปให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้แล้วเบิ่งบรรยากาศร่มเย็นๆ แต่พี่น้อง หมองนี้มันท่านในหกนะยับออกก่อนยับออกก่อนแม่เป็นให้ หาหมองให้เด็กหน่อยนั่งก่อนพี่น้อง <laughs> คันแทนาเราเลยนะอยู่คันแทนะเลยได้บ่นี่
วันแท้สั้น
คันแทคันซันซัน นี่เถียงหน้าหน่อยที่เขาเห็นประจำอยู่ในคลิปมันอยู่หัวหน้าไก่ก็ยังไกลอยู่เหมือนเดิมให้เด็กหน่อยมาเล่นอยู่หมองนี้พี่น้อง เดี๋ยวเกี่ยวแตงหมองให้เด็กหน่อยนั่งกัน เดี๋ยวใส่โบตาลองเพลงให้ฟังด้วยมันเนี่ย สงสัยวันนี้ป้าทูนยังไม่มา เพิ่นบ่มาเดะหน้าย่ำเบ้นคือเฮาดอก มาย่ำมือแรงแล้วเวียกเพิ่นพุ่น เราหน้าที่เราคืออยู่นา หาแตงหมอเด็กหน่อยนั่งกันพี่น้องแป๊บเดียว ที่จริงหมองนี้บ่น่าสิเกี่ยวเด้ให้มันเพิก อันนี้ไว้ หาหมองให้เทวดานั่งก่อน เฮ็ดหมองดีๆงามๆเขาสิได้งามๆ
ไปเดินไปฟังเรื่องยากอ่ะ
มานั่งชมวิวฮะ ปูมานั่งชมวิวแน่งามๆ เทวดามานั่งย้อน
แม่แล้วพ่อกับน้องยังมั่งเลย
ก็มาทั้งที่ทั้งเขามาเอาง่วงเนี่ย
ยังไม่นี่มา
แต่ย่างอีกมากคือห้อง
อะไรอยู่ในกองกางเกงหนูแม่
งาใหม่งาอย่างบ่
อะไรอ่ะ ห้างเปลี่ยน แม่ห้างเปลี่ยนแม่จริงค่ะ
แต่ยังเปลี่ยนเป็นยังไง
เราถึงแม่พิษกล่องเราเราเส้นกินก็ดอก
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
นี่อยู่ในกางเกง
อย่าเฝ้า
อยู่ในกางเกงล่ะ ยี่แม่
ถอดกางเกงว่าแตนพะนะจะว่าหังอีหยังก็ว่าตาแตน ทำไปแล้ว ดูอ่ะ หามัน
อืม อืม ขอบคุณนะ
ได้คือกัน ถอดกางเกงแล้วลอกคราบแล้วนั่งร้อง
แม่ดูเอาโชว์กล้อง
ได้ละ นี่แล้ว
มีมีมีตาติ๊กไปบนแล้ว
เออมันเป็นห้างขี้ดินอยู่ในกางเกง ตากกางเกงไว้นะ ตากกางเกงไว้นะแล้วแล้ว
นี่
มันเป็นห้างดินเพื่อนนี่ยังบอกเลย
ห้างดิน ลาแกะออกดีเปล่า
บรรยากาศร่มเย็นเลยมาหา ไปหอยตากแม่ไปหอยไส้นาอีตั้งหาก
เอา ไปไม่ได้
ไปเก็บหมวกมา ไปทั้งทีแล้วไปเก็บหมวกมาตะพูดมาสิตั้งพี่
โอ้ลูกก็สวยนะ
เล็กน้อยไปอยู่หลังกล้องวนวัว
อืม อืม น้ำ
เป็นเว้าเลี้ยงฟ้าเลี้ยงฝนเนาะพี่น้องเอ้ยเฮาอยากได้แต่ฝนอยากได้ฝนบ่อยากได้ฟ้าดอก ฝนตกห้ำบึมบัมบึมบัมเนาะ ให้เฮ็ดนาก็มีแห้งไปตัว มีแต่มาตัวกันบ่ตกจักเที่ย หมู่หนึ่งก็จมให้ว่าน เขาเจ้าบนหลวงปู่ทั้งอื่นเขาเจ้าท่วมหมอกกอกหมอกกอกเขาเจ้าบ่อยากใส่ท่วมก็ท่วม อยู่หม้องนี้เขาเจ้าทาสีหลวงปู่ ทาสีหลวงปู่พระธาตุ เตือนภัยว่าฝนสิมาวันที่สิบสี่ถึงสิบแปด สามวันฝนฟ้าถล่มห้าสิบจังหวัดของประเทศไทยมานะเมื่อนั้นก็ว่าคือกันฝนสิเข้า ลิ้นพ่อแสงแสแสงแสฟ้าห้องบึมบัมบึมบัมเสียไปจ่อยพี่น้องบัดทั้งอื่นมาสั่นท่วมปอดปอด ของเจ้าของเพิ่นบ่ท่วม แต่นาย ก็บ่อยากให้ท่วมดอกให้มันท่วมเขา ให้เขามีน้ำบ่จ่อยเอ็ดแจเนาะพี่น้อง เฮาคันบ่มีจ่อย มีพอน้อยๆได้สูบน้ำโซลาร์เซลล์ได้ใส่นาเอาเนี่ย เลี้ยงเขาไว้ เอาละ
แล้ว
ปันหยาปันกันแทก นี่นี่แหละพี่น้อง <laughs> มามามาใครว่างมาเกี่ยว
เออ
เกี่ยวหญ้าช่วยแม่โบต้าเด้อ จักน้อยเกี่ยวหญ้านี่จักน้อยก็จะได้เกี่ยวเขาเด้อบัดนี้
น้
พี่น้องเอ้ยต้องให้น้ำหน้า พ่อแม่ลูกเสาร์อาทิตย์ก็สิบวกัน บ่มีคลิปลงบัดนี้เลยต้องมาหาเอาหาน้ำมันนี่แหละ
ำน้องปตาบ่ได้ออกคลิปโดนแล้วน้องปตาไปอยู่กับย่า
อยู่เป็นเพื่อนย่าบ้าง
ตีร่างกายตกไป นั่งกัน
เกี่ยวห่างไปแล้วอันหนึ่งเด้อ เกี่ยวซับตอนั่นจนว่าเกี่ยวหักไปแล้วอันหนึ่ง มื้อเช้านี่ ใส่มีดที่โตอีหยังบ่บ่ถนัดคือเกี่ยวแหม ใส่หยังก็บ่สู้
นั่นแหละ เจ็บไปได้
ซับตอก็ได้ซับหางไม้ก็ได้ เอาไปเกี่ยวกับหักบัดนี้ มื้อเช้าหักไปแล้วอันหนึ่ง
ต้องเรียนแบบเนี้ย
ว่าสิบ่ทายดอก พอเฮ็ดเวียกมันแล้วบัดนี้ บ่มีคลิปลงแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งไปเอา ทนเอา
ไม่สิฮะแม่ก็ต้องที่เลยบ่
ฮะ กระเป๋าเจ้าของสิขาดจะไปกองให้หยังลูกบ้างไว้ข้างๆอะนะจะไปหากองน้ำบักจับ กระเป๋ามันสิกอน้ำยืนน้ำหยังจะไปกอ ถามลุงย่าก่อน ตัดแล้วเผาได้บ่สิไหมเขาบ่
ถามว่า
ฟังเขาว่าทันได้ไง
จะไม่ได้มีบอก
แล้วบ่ อีหยัง ตอนนั้นเขาก็สิย่างรอหน้าปีนั้นเขาได้รอหน้าปีสองปีเขาบ่ได้รอจักเที่ยบ่บ่ได้อ้อมฟังนี่
ย่างไปจังทีเลย
ก็หมายถึงว่าถ้ารอออกเรียบร้อยก็สิได้ย่างรอหน้าได้ ปีนั้นธันวาเด็กๆนะ ลง
นั่ง
ลงจากบักหอยปีกายบ่ได้ลงซ้ำ ปีนี้บ่ได้ลงดอกบ่มีบักหอยดอก
แม่พี่จุ้ยไปไหนแล้ว
ฮะ ลงหาพี่เขาดอก
พี่จุ้ย
มันเป็นเรื่องส่วนตัวพี่เขาเรามาพูดอย่างนี้ไม่ได้อะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
นั่นแหละ คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อน เดี๋ยวแม่โบตาสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกคลิปหนึ่ง เงาไรกับสิข้านเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ทางนี้ ทางนี้มันสิมีก่อคอย ก่อคอยทางหน้า ก่อนี่แหละเห็นยอดอยู่นี่ กับทางนี้ เฮ็ดเรียบร้อยสิมาอัปเดตให้เบิ่ง เป็นยังไงขึ้นเงี้ยท่านน่ะ คลิปนี้เขามาบอกเรื่องหยัง บอกเรื่องว่า ฟ้าฝนกรมอุตุนะคะเตือนภัยฝนตก ภาคอีสานสามมื้อสิบสี่สิบห้าโอ้แม่นสามหมื่น สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ ห้ามื้อโอ้ห้ามื้อตอนนี้ฮอดสิบแปดนะ ประมาณหามื้อเบิ่งว่าสิเป็นยังไงพี่น้อง สิมาอัปเดตให้เบิ่งมื้อนี้วันที่สิบสี่ติโลก
สิบสามสิบสอง
สามเมื่อวาน วันนี้วันที่สิบสี่
มือ มือวันสิบสอง
แต่วันนี้สิบสามแต่ มื้ออื่นมื้อเฮ้ออีก หามื้อเบิ่งว่าฝนสิเข้าบ่ เพราะว่าเบาทุ่งละวานเราสิบานเขาวานปุ๋ยจักหน่อย ผิวผิวไว้จักหน่อย เบิ่งว่าฝนสิมาบ่
เนี่ย
เอาวันนี้มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคน กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนที่ผ่านมา กดไลค์กดแชร์ให้แม่บุตรตา ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยทุกคน หลวงปู่พระธาตุหลวงปู่ศิลาหลวงปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อุดหนุนจุนเจือดูแลลูกหลานนะพี่น้องเอาลูกปู่ตามาสวัสดี นั่งลง สวัสดีค่ะ ฝากให้หน่อย
สวัสดีค่ะฝากกับบ๊ะหมี่
เอา
เอา
กดแม่
จากสวนบักทัน
วันนี้ไม่มีกาบาเมดกินไปแล้ว ไม่ได้ทำ
สวนบักทันด้วยนะคะ
เบาดีๆ
ฝากสวนบักทันสวนสวนสวนพุทราน้องโบต้าธันวาด้วยนะคะ อย่าลืมฝากช่องแม่โบต้าธันวา Family ด้วยนะคะบ๊ายบาย
กดไลค์อย่างสิแม่
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ กดกระดิ่งอะไรนะกระจิกกระจิกให้ด้วยนะ บาย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสวัสดีด้วยก่อน
สวัสดีค่ะ
หันมาทางนี้ ดีค่ะ บ๊ายบาย อุ้ยเป็นนี้ที่สวยจังเลย
ถ่ายรูปปก